What is it? เหมือนบิงไบใช่ไหม เหมือนไหม เหมือนที่บิงไบมาไหม ใช่ไหมคะ มันเปียกฝนตกไงลูก อันนี้อะไรอ่ะ ม้าอะไร โอ้โห ตรงนู้นมีรถด้วยนะ พี่เขามาส่งข้าวเราหรือเปล่า นอกประตูเลยค่ะ ให้คนนู้นจ่ายค่ะ <laughs> ฮะ ใช่ค่ะเขาเข้ามา
บรรยากาศฝนตกก็เย็นไหมครับ เย็นดีนะครับ
<laughs>
ใส่หูฟังด้วยน่ารักน่ารัก
มาเพราะอะไร มาเพราะบิงไบพามา
เอาวิ่งไปเหรอ อืม เขานอนหลังนี้แหละครับ ผมเขานอนหลายหลังอยู่อะมามาเที่ยวที่นี่ น่ารักจังเลยเนี่ย สีเทโลสีชมพูด้วย มันเปียกไหมลูกฝนมันหยุดตกไป
น่าจะแห้งแล้วไอ้ตัวนี้ใช่ค่ะ
แห้งแล้วนะ นู่นนั่นก็โพนี่ตอนนั้นก็น่าจะนั่นแหละนั่งได้อยู่
อืม เรามีสไลเดอร์ด้วยนะ
เปียกหรือเปล่าเล่นไหมเดี๋ยวผมเช็ดให้
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเล่น เดี๋ยวขอ survey หน่อยแค่นั้น
ฝนมันไม่น่า
Careful careful careful
เดี๋ยวผมดูผ้าให้มันมีผ้าเช็ดอยู่แล้วเดี๋ยวผมดูนะ แต่น่าจะเปียกแหละอย่าอย่าอย่าเพิ่งไปเล่นนะเตียงเพื่อนนะ
อ่ะเปียกจริงๆด้วย
เปียกเปียกเปียกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เปียกเปียกไม่ยังไม่เล่นค่ะ มันมีน้ำมันมีน้ำ
แป๊บนึงแป๊บนึงลูกเดี๋ยว
water ยังไม่เล่นนะ เดี๋ยวค่อยเล่นเนาะ พี่นามานั่งนี่ดีกว่า
เช็ดหน่อย
พี่นามานั่งนี่ดีกว่า
ล้มล้มล้มระวังล้มลู
เอ้ยโอ้ยเปื้อน
ตัวเกงนั่นน่ะ
นี่นะ นั่งไหม
ไอ้ไซเดอร์เชิญเลยค่ะ
นั่งไหม
เดี๋ยว เออ
แสดงว่าตกตกหยุดหยุดใช่ไหมช่วงนี้นี่
มันตกแบบนี้แหละพี่ตกให้แบบอย่างเงี้ยครับแต่ในเมืองไม่ค่อยตก
อืม ก็ดี
แม่ตามให้หน่อย
ดีจะได้ไม่ร้อน มันหมุนได้หรือเปล่า
ได้ครับมันจะมีบอกไหมครับ
ไม่น่าจะหมุนได้นะแม่ว่านะอ๋อหมุนได้เหรอ
หมุนได้
ว้ายหมุนได้ด้วย
ลื่นๆเลยครับลื่นๆเลยครับใส่จระบีเรียบร้อยแล้วครับ
อ้าวทำไมหมุนถอยหลังอ่ะ
อ่า
<laughs> ทำไมไม่หมุนถอยหลังอ่ะ
ไซเดอร์
จับดีๆนะ
ครับผมนะครับ
ไปไม่ได้ ตรงนั้นมีรถด้วยนะ อยากไปดูไหม
มีรถไฟข้าง
อืม
ไปได้
ไปดูไหม เหมือนบิงไบค์มาเลยใช่ไหม ไหน พี่จะเช็ดทำความสะอาด แม่ชอบคันนี้นะเนี่ย
แม่นี่คืออะไรอ่ะ
มันมีน้ำใช่ไหม
มันไม่มีน้ำนี่
เนี่ย
มันไม่มีน้ำนี่
อ๋อ แสดงว่าเขามาเจาะรูให้น้ำออกแล้วอะ ใช่ไหม
มันพังแล้วนี่นา
อืมเขาเจาะรูไม่ให้น้ำขังไงลูก
ขี่คันไหนดีอ่ะ
ว้า ที่ขั้นไหนดีอ่ะ
ไม่มีที่ขับเลย
อืมไม่มีไม่มีที่ขับได้เลย
มันไม่มีที่ขับเลย
อืม มาโชว์สิ
อันนี้มาทำอะไรก่อน
เอาไว้ยกของลูก ยกของขึ้น ข้าวหอมรีสอร์ท มาทางนี้ไหมคะ
อันนี้สองสองตังเลย
อืม อ่ะ this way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  อุ๊บ เปียกหรือเปล่า อิ๊บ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  this way this way มาทางนี้ไหมคะ ไปดูซิตรงนั้นมีตัวอะไรน่ะ มาหมุนมาเนี่ยไอเดียดีนะ เอาเกวียนมาทำ
ไอ้ไม่ใช่นะ
จะเดินไปดูตรงนู้นไหม อืม ไหน ขับได้ไหม เก้าอี้เป็นมอเตอร์ไซค์
กำลัง
น่ารักดี
เอาเช่นครับ
ไปทางนู้นไหมคะ
จะเล่นนะ
ไปทางนู้นป่ะทางนี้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 อู้
นั่ง
อะไรไม่ใช่ไปทางนู้นเลย
มีคนห้า ฟ้าหลังฝนนะฮะอากาศสบายๆ
อืม
การันตีครับเย็นกว่าในเมืองแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
มาค่ะ มีการไลน์ให้ลูกค้ามามาจองห้องด้วยนะคะ ป้าบัวคะ เข้ามา
ยี่สิบสามองศาครับ สวัสดีครับคุณสิริครับขอบคุณครับสวยมากบรรยากาศฟ้าหลังฝนครับพี่นะฮะทีนี้ฝน
Careful you.
ยี่สิบสามองศาในเมืองผมว่ายังไงก็มีสามสิบอัพ
Careful.
เมื่อวานเวลาประมาณนี้ก็ประมาณสี่สิบองศาครับในเมืองนะ
Careful.
วันนี้น่าจะสามสิบอัพแน่นอนนะฮะ
Hand. Uh oh.
แต่ตรงนี้
Uh oh.
อุณหภูมิยี่สิบสามองศาครับผม เนี่ยมีหมอกไกลๆนะฝนตกหนักมากนะครับ
เดี๋ยว
แล้วก็มี
มาทางนี้ค่ะ
เป็นสายเลย
วูวู ไปไปกินข้าวกันดีป่ะ
น้องใส่เสื้อผิดครับพี่อันนี้น้องใส่เสื้อผิดด้าน
Come on.
เขาต้องด้านหน้าอยู่ด้านหลังด้านหลังอยู่ด้านหน้า
อ่าพาราเซตามอลลดราอ่าลดพาราเซตามอลอยู่ที่ ถ้าเอาแบบ basic เลยเอาแบบปกติเลยจะอยู่ที่สามสิบใบแดง
ใครอยากดูคนใส่เสื้อผิดให้ไปดูบ้านฟ้านะครับใครอยากไปดูคนใส่เสื้อผิดให้ไปดูบ้านฟ้านะครับ
ห้าใบแดง บ้านฟ้ามันไม่ใส่เอฟเฟกต์ให้เราล่ะ พี่บอสจ๋าเก้าเมษาพฤษภามีสิบใบแดงสูงสุดไม่เกินหลักละยี่สิบสองใบแดง
กับดักหน้า
น้องคะไปจับมาให้หน่อยเดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องก็จะลดเนี่ย
นี่
ไม่ใช่
ยาก
น้องจะ
เอาที่ได้มีแนวด้วย โอ้โหมีแนวด้วย
ฝนตกโหดมาก
พาที่จะค่ะเดี๋ยวรอหลุดจากอ่าต้นต้นนี้ก่อนแล้วน้องจะเห็นไหมทุกเรื่องเลยนะจ๊ะต้องรอหลุดจาก
สั่น ยอดหญ้าครับผมฮะ งานตัดหญ้าก็ไม่เข้าครับ
ไหน you wanna see?
เราแต่เขาไม่ชอบเรา
ยังแต่ยาถั่วบาซิลก็ขึ้นครับ
You wanna see them? Uh oh.
แม่ แม่บอกตาเดียวให้หน่อย
บอกว่ายังไง
นี่เป็นใครเนี่ย
เรียว
หน้าคุณคุณนะ
ถั่วบราซิลจะเป็นดอกเหลืองๆนะก็จะออกคอย ขึ้นตอน
ที่หมวกสีแดง
เขาให้จำหัวได้ด้วย
นะคะลูกพี่ ไม่ใช่ไม่รู้ดูค้าไม่เป็น
จะกรี๊ดทำไมอ่ะ
ใช่ไหมอะ
แม่
ยังอยู่สูงอยู่เลยอ่ะตรงนี้นะฮะ
เลิฟ
ไม่ทำน้องนะคะป่ะ
เหมือนกันเลยอ่ะ
อืม
เคยไปเที่ยวและนอนมาแล้วจ้
แม่ดู
ขอบคุณครับ มิถุนามีตั้งแต่ สิบสอง ใบแดง สูงสุดไม่เกินหลักละ สามสิบ ใบแดงจ้า
อืม
พี่รถพี่เป็นดูคาติใช่ไหมหนูอ่านถูกหรือเปล่า
ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อน
ไหนไปดูซิมีแนวอีกไหม Come on
ตัวเล็ก อยากส่องตัวเล็กจังเลยค่ะลูก
มาค่ะ
อุ้ย
มีอีกเหรอ
เห็นหอยเหรอลูก
มีอีกเหรอ
ทำอะไรอีกแล้วอ่ะ
เห็นหอยไหม
ไปไหนอะ
นี่นี่นี่หอยอยู่นี่ลูก นี่นี่นี่ตรงทางนี้
เดี๋ยวไปดูไหม
เห็นหอยไหม
ใส่หูฟังจะได้ยินเขาไหมเนี่ย อะไรแล้ว
นั่นนะลูกเห็นหอยไหมคะ เห็นหอยไหมลูก
<gasps> น้องไปไหนอะ
โอ้ my god
น้องไปไหนอะ
หอย สวัสดีจ้า บรรยากาศยามเย็นยามแลงนะคะ
แน่นอน
Careful.
ผมขอไปแกล้งแม่ค้า แม่เขาตีผมไหมอุ้ยน่าจะเอาเรื่องอยู่นะ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ
ห้ามร้องนะถ้าไม่ร้อง confirm ครับห้ามร้อง
เปล่าครับรถของเล่นครับพี่
มาค่ะ
ดูแล้วอุณหภูมิได้นะฮะเขาจะตกใจน้ำด้วยนะ
จ้า จ้าเขาเลยของเล่น
หยดน้ำด้วย
จ้าฝนตกไหมฝนตก
อยากให้แห้ง